หากเอ่ยชื่อของ Sir Poppa หรือป๊อปอภิวัฒน์ ชินอักษร เหล่าสาวกฮิปฮอปต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดี เพราะเขาคือแรปเปอร์ที่เปี่ยมด้วยความสามารถ และความคิดสร้างสรรค์ในการทำเพลงเป็นอย่างดี มีเพลงฮิตอย่างในฐานะอะไรก็ได้
และตอนนี้ครับเขาก็มีส่วนร่วมในการช่วยผลักดันวงการเพลงฮิปฮอปเข้าบ้านเราเนี่ยนะฮะของบ้านเราเนี่ยนะครับให้เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดนี้รายการ Show Me the Money Thailand Season สอง ก็เลยขอคว้าตัวมาเป็นโปรดิวเซอร์ซะเลยครับเจ้าตัวก็ได้เผยว่าตื่นเต้นมากที่ได้มาร่วมรายการนี้ เพราะว่าได้เจอคนที่มีความสามารถเยอะแยะมากมาย พร้อมฝากถึงแรปเปอร์รุ่นใหม่ๆด้วยว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือความเป็นตัวของตัวเองที่สุดครับ
ครับสวัสดีครับ Sir Poppa ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับการรับหน้าที่เป็น พี ดี ใน Show Me the Money ซีซั่นสองครับ
ก็มีทั้งความกดดันนะครับ มีทั้งความตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าส่วนตัวผมเองก็เป็นแฟนคลับของรายการ Show Me the Money ทางเกาหลีมาอยู่แล้วนะครับก็
ครับ
พอต้องมาเป็น พี ดี เองเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็กดดันพอสมควรครับ เพราะว่ารู้ว่าเราต้องไปแบบเหมือนเราต้องไปตัดสินอนาคตของคนคนหนึ่งนะครับ แรปเปอร์คนคนหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็หลายๆคนด้วยครับ ก็ค่อนข้างกดดันครับ
ตัดสินยากไหมครับเพราะเห็นหลายๆคนจะบอกว่าวัยรุ่นสมัยนี้ค่อนข้างจะเก่งและมีความสามารถเฉพาะตัว
เก่งมากครับ ก็ ก็รอบ face to face เลย ก็แต่ละคนที่เจอก็เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ต้อง ต้องบอกว่าตอนที่ผมอายุเท่าน้องๆเนี่ยบางคนเนี่ยก็ผมยังไม่เก่งขนาดนั้นเลยนะครับ แต่ว่า
ครับ
ตอนนี้มาเจอก็แบบน้องๆมีความสามารถมีความตั้งใจนะครับ แล้วก็กดดันมากครับ เพราะแต่ละคนเจ๋งๆทั้งนั้นเลยครับ น้องๆมีความสามารถอยู่แล้ว มีพื้นฐาน มีเทคนิคที่เขาแรปดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาอาจจะนำเสนอในทิศทางที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน
ครับ
เราก็อาจจะแบบว่าแนะนำไปในทางบอกว่าลองแรปไปเกี่ยวกับแบบแบบนี้ดูไหม
ครับ
หรือว่าใช้เทคนิคแบบอื่นบ้าง
ความเข้มข้นในซีซั่นสองมันมีอะไรบ้างครับ
โหความเข้มข้นจริงๆ มันเข้มข้นตั้งแต่โปรดิวเซอร์ของเราแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่า พี ดี ซีซั่นนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนค่อนข้างเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังได้มีนีโน่เข้ามาในส่วนของ Music Director ด้วย
ช่วงนี้จะมีกิจกรรมการไลฟ์ Facebook ของ พี ดี แต่ละคนตามแต่ละ week ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับ week ต่อไปจะถึงคิวเราแล้วเตรียมความพร้อมอะไรไว้กับน้องๆบ้างครับที่จะเข้ามาพูดคุยหรือจะมาแรปกับเรา
เอ่อ ก็ ก็ต้องอยู่ที่ว่าน้องๆที่เป็นผู้โชคดีใช่ไหมครับ ก็จะมีสิบท่านนะครับ
ครับ
ที่จะมาร่วมพูดคุยกัน ก็อยู่ที่ว่าน้องเขาจะมีคำถามอะไร หรือว่าเขาอยากจะรู้อะไร เขาอยากจะแรปกับเราไหมอะไรเงี้ย ก็ต้องไป ก็ต้องไปดูกันนะครับ ก็รอบของผมก็จะวันอังคารหน้านะครับ ก็อังคารวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยกันนะครับ สำหรับ Show Me the Money Season สอง นะครับ รับรองว่าเดือดแน่นอนนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ